สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้เอาลูกชายมาให้แม่ย่าเบิ่งก่อนพี่น้อง 1 ถึง 2 ชั่วโมงนะจ๊ะ เพราะว่าหมู่เจี๊ยบสิไปอันนี้เนาะจ้ะ เฮ็ดความสะอาดห้องแล้วก็เก็บห้อง เพราะว่าสิประกาศขายบ้านเนาะจ้ะ เพราะว่าปีหน้านั้นเขาสิซ่อมห้องน้ำใหม่ ซ่อมห้องน้ำ พวกแบบตกแต่งภายในห้องน้ำใหม่ น่าสิซ่อมประมาณปลายๆ ปีหน้าเนาะจ้ะ แต่ว่าแฟนต้องการที่สิขายออก ขายในราคาถูกมาก ถูกแบบ ถูกไหมพี่น้อง คุณอะ อะไร ไปเร็ว ย่ารออยู่ <laughs> จะถึงแล้วพี่น้อง นั่นแหละ หมู่เจี๊ยบเลยต้องการที่สิขายออกนะจ๊ะ เอากดดูสิ กด ติ๊ก You see hand him two two เอารอก่อน รอก่อน Careful. ไหนแม่ดูด้วย มาเร็ว ยายไม่อยู่เร็ว ยายไปรับโทรศัพท์เร็ว ถึงบ้านย่าแล้ว ย่าเอาของเล่นออกมาให้เยอะเยอะแยะเลย ดู เอมิน มานี่เลย ไหนล่ะ บุญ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  พี่น้อง รื้อของแล้วบัดนี้ รื้อแล้วบัดนี้ ย่าของเล่นมาให้ รื้อแล้ว เอาใส่คืน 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 ย่าหมดไปรับโทรศัพท์อยู่ เอาเร็ว ไหนแม่เหรอ ไหนแม่เหรอ รถอะไรเนี่ย ว้าว โอเค
Or like this.
น้องขนาดตอนนี้ 3 ทุ่ม 23 นาทีแล้วจ้ะ ยังสว่างอยู่เลย ตอนนี้กำลังไปรับเอมินพี่น้องบ้านแม่ย่า หลังจากที่พากันเฮ็ดความสะอาดบ้านเรียบร้อย ถ่ายรูปเรียบร้อย เหลือแต่เอาลงอินเทอร์เน็ตที่จะโพสต์ขายเนาะจ้ะ หลังจากรับลูกชายเสร็จแล้วก็จะไปซื้อกับข้าวต่อ ถึงบ้านพุ้นแหละ น่าสิ 5 ทุ่มพอดี เพราะว่ากับข้าวเอมินหมดแล้วจ้ะ เลยต้องซื้อ ก็เลยได้มีโอกาสถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศแบบว่าค่ำๆ น่ากินมาก ไก่เนาะ แบบลีโดเอาของใหม่มาอย่างหลายเลย เดี๋ยวเจ๊สิพาไปเบิ่งโมจิพี่น้อง โมจิไส้มะพร้าว ไส้เสาวรสกับมะม่วง เค้ก อันนี้ไส้งาดำ อันนี้หยัง ราสเบอร์รี่หรือหยังดอกพี่น้อง อันนี้สีชมพูอะ เจียวกับหนูอัน เบิ่งพี่น้อง ลีโดมีสิงหาด้วย โซดา ไม่ใช่สิงหา โซดา โซดาของเฮาเลยจ้ะ อันนี้สิงห์โซดา ตอนนี้ก็ได้รับลูกชายมาแล้วพี่น้อง เพิ่นง่วงนอนแล้วจ้ะ ขนาด 4 ทุ่มกว่าพี่น้อง มันแม็ก มาสิ แม็กซ์ แบบบ้านเจี๊ยบอยู่ใกล้สนามบินครับพี่น้อง